สวัสดีครับผมชื่อยอดเปรมชัยเกียรติประภาสนะครับ
วันนี้เราเจอกับศิษย์รักกันนะ
ใช่ครับ
เคยชกกันก่อนหน้านี้ไหม
ไม่เคยครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดปอนด์ครับ
เมื่อเช้าเรามาเกินไปเท่าไหร่
เกินมาจุดแปดครับผม
ผ่านฉลุยไปซ้อมอยู่ที่ไหน
ผ่าน ซ้อมอยู่ค่ายมวยติดเจียนงที่จังหวัดตรังครับ
จังหวัดตรังนะ ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาหนึ่งเดือนครับ
เดือนหนึ่ง เราเป็นมวยประเภทยังไง
เดินแทงเข่าครับ
อ๋อเดินส่วนส่วนมากก็เน้นเข่าอะนะเราเห็นไหมคู่ต่อสู้สไตล์ไหน
ใช่ครับ เห็นแล้วครับ
ประเภทไง
เดินด้วยครับ แล้วก็เตะขาต่อยหมัดครับ
อ่า เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ห้าสิบสามครับ ปีนี้สิบเจ็ดครับ
ชกมวยมารวมๆหกสิบกว่าครั้งนะเรามาที่นี่หลายครั้งไหม
หกสิบครั้งได้ครับ ครับ มาที่นี่ครั้งแรกแต่ชกอยู่อ้อมน้อยครับปกติ
ครับ อ๋อ ครั้งแรกเหรอเนี่ยอ๋อ
ใช่ครับ
เราสามไฟต์หลังเราชนะกี่ไฟต์
ชนะทั้งสามเลยครับ
ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ล่าสุดชกร้อยเจ็ดครับผม
ร้อยเจ็ดนะโอ้ถือว่าเต็มเวทนะ
ครับ
คุ้มไหมคุ้มไหม
ไม่ครับ
คุ้มกี่โล
รอบนี้ไม่คุมรถมาสามโลกว่าครับ
สามโลกว่านะ เอ้าเราเป็นลูกหลานจากจังหวัด
จังหวัดตรังครับผม
จังหวัดตรัง เอ้าบ้านนายชวนเอาฝากไว้ครับเชียร์นะเด็กนายชวน
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เต็มที่ โอเค นี่ครับ สิทธิ์รักปอไผ่แดงนะฮะ เหลือเท่าไหร่สิทธิ์รัก
เหลือจุดหกครับ
เราไปซ้อมอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่แพร่
ที่แพร่เลยนะ เรานี่สไตล์ไงมวย
มวยหมัดครับ
เคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
อะไรนะ
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยแปดครับ
วันนี้ร้อยเจ็ดคุมหลายโลไหมเนี่ย
หลายโลแล้ว
กี่โลได้หกโลแล้วไหม
ห้าโลโลได้
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ห้าสิบหกสิบครั้ง
สามไฟต์หลังเป็นไงบ้างผลงานอ่ะคุยไม่ได้ไม่เป็นไรสามไฟต์หลังเราไม่ไม่เป็นไรสามไฟต์หลังของเราเป็นไงชนะกี่ครั้ง
ชนะไปเดียว
ชนะไฟต์เดียว ล่าสุดเคยมาที่นี่กี่ครั้งแล้ว
มาที่นี่สามครั้งสี่ครั้งแล้ว
สามครั้งนะ เป็นไงบ้างนะน้ำหนักในเวทนี่เล็กไปไหมหรือใหญ่ไปหรือพอดี
เล็กไปครับ
เล็กไป อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
แพร่
ฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้แค่
ก็ฝากชาวแพร่เชียร์ผมด้วยครับ
โอเค
ทำเต็มที่ครับ
อีกนิดหนึ่งนะ อีกอีกชุดหนึ่งโอเค ขอให้โชคดีน้องชาย